สำหรับโรคที่พบบ่อยนะผมก็คือเรื่องของการแข็งตัวที่มันผิดปกติไปขององคชาตเรื่องของการหลั่งอสุจิที่ผิดปกติ เรื่องของอารมณ์ทางเพศที่ผิดปกติครับผมต่อมลูกหมากอักเสบต่อมลูกหมากโตมะเร็งต่อมลูกหมากแพทย์แผนจีนเนี่ยก็จะช่วยดูแลในเรื่องของภาวะสมรรถภาพทางเพศชายที่มีปัญหา สวัสดีครับผมแพทย์จีนพานใจติงครับผมหรือแพทย์แผนจีนจิตติกร พิมลเศรษฐพันธ์ครับเป็นหมออายุรกรรมทางด้านระบบทางเดินปัสสาวะและบุรุษเวชครับจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยการแพทย์แผนจีนเซี่ยงไฮ้ครับผมสำหรับโรคที่พบบ่อยนะผมก็คือเรื่องของการแข็งตัวที่มันผิดปกติไปขององคชาตเรื่องของการหลั่งอสุจิที่ผิดปกติ เรื่องของอารมณ์ทางเพศที่ผิดปกติครับผมแล้วก็เป็นด้านของต่อมลูกหมากต่อมลูกหมากอักเสบแบบเฉียบพลันแบบเรื้อรังต่อมลูกหมากโตครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของคุณภาพอสุจิที่มีปัญหาครับผมบางคนก็มีปัญหาเรื่องของอสุจิน้อยเกินไปอสุจิอ่อนแออสุจิไม่แข็งแรงน้ำอสุจิมีปัญหาครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของภาวะฮอร์โมนเพศชายต่ำภาวะวัยทองครับแล้วก็เป็นเรื่องของการปรับสมดุลในเพศชายแบบองค์รวมครับผมสำหรับแนวทางการรักษานะครับผมเราก็ต้องมาใช้หลักการร่างกายกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องมีความสัมพันธ์กันนะครับผมอันที่2เนี่ยก็ต้องมาวินิจฉัยแยกแยะกลุ่มอาการคนไข้ว่าคนไข้เนี่ยเขามีความผิดปกติอยู่ในกลุ่มอาการแบบไหนครับผมประกอบการตรวจร่างกายและผลทางด้านห้องปฏิบัติการนะครับผมเพื่อการวางแผนป้องกันรักษาฟื้นฟูและส่งเสริมสุขภาพเพศชายเพราะว่าภาวะสมดุลเนี่ยมันคือความแข็งแรง ตามศาสตร์การแพทย์แผนจีนครับแพทย์แผนจีนเนี่ยก็จะช่วยดูแลในเรื่องของภาวะสมรรถภาพทางเพศชายที่มีปัญหาไปครับผมซึ่งตรงนี้รวมในเรื่องของคุณภาพความสามารถในการมีบุตรของเพศชายที่มีปัญหาด้วยครับผมอย่างเช่นเรื่องของการแข็งตัวขององคชาตผิดปกติการหลั่งอสุจิคุณภาพของอสุจิแล้วก็เรื่องของอารมณ์เพศชายครับอันที่2เนี่ยแพทย์แผนจีนก็สามารถช่วยดูแลเรื่องของต่อมลูกหมากครับผมต่อมลูกหมากอักเสบต่อมลูกหมากโตมะเร็งต่อมลูกหมากได้การปรับสมดุลสุขภาพเพศชายครับผมโดยใช้ศาสตร์การแพทย์แผนจีนและสมุนไพรจีนเข้ามาเพื่อในการฟื้นฟูป้องกันรักษาแล้วก็การส่งเสริมสุขภาพเพศชายให้กลับสู่สมดุลเพื่อให้มีร่างกายที่มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ